สวัสดีครับ ผมเคนนะครับผมจาก Channel Ken Bluesman นะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในช่วงคอมซ่อมได้นะครับ ก็ผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าประวัติโดยคร่าวๆของผมนะ ผมนะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับมาประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ มีเพจนะครับ ชื่อว่า Ken Computer จัดสเปคคอมประกอบคอมเล่นเกมสตรีมสุดคุ้มนะครับ ก็ วันนี้นะครับจุดประสงค์ของผมนะครับ ต้องการที่จะ แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ ดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ให้กับทุกท่านที่สนใจนะ เกี่ยวกับการซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ ได้เข้ามารับชม ได้เข้ามาดูแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ ซึ่งผมเล็งเห็นว่า ในช่วงสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของโควิด -19 นะครับผม ทำให้ ทุกอย่างในบ้านเมืองเราเนี่ยเกิดความยากลำบากในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ก็เลยอยากคิดว่าสิ่งที่ผมจะนำมาแชร์เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ จะช่วยนะครับให้ท่านที่รับชมนะครับคลิปวิดีโอของผมเนี่ย ได้ นำความรู้ที่ผมมีนะครับ ไปแชร์นะครับ แล้วก็ นำความรู้ที่ผมมีเนี่ยไปซ่อมคอมพิวเตอร์ของท่านเองนะครับ ซึ่งทำให้ท่านเนี่ย ลดค่าใช้จ่ายนะครับในการซ่อมคอมพิวเตอร์ และก็ยังสามารถ ดูแลคอมพิวเตอร์ของท่านได้ อย่างดีนะครับ ผมก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอที่ผมทำนะครับในช่วงคอมซ่อมได้นี้นะครับ จะเป็นหนึ่งแรงผลักดันนะครับ ที่ทำให้คนในสังคมเราแล้วก็เศรษฐกิจของบ้านเมืองเราครับ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับผ่านช่วงเวลาโควิด -19 นี้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันใหญ่โตนะครับ แต่จะกลายเป็นสิ่งเล็กๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ใหญ่โตได้นะครับ ผมเชื่อว่าคอมซ่อมได้เนี่ย จะทำให้ ทุกท่านซ่อมคอมพิวเตอร์ของท่านได้ แล้ว ทำให้ท่านนะครับ ประหยัดเงินในช่วงเศรษฐกิจที่มันไม่ดีอย่างนี้นะครับ ณวันนี้นะครับผมถ่ายวิดีโอวันที่ 3 เดือน 1 2564 นะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับ ที่รับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับการซ่อมคอมพิวเตอร์กับผม จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้ว ผมมีความต้องการที่จะ แชร์ความรู้ที่ผมมีนะให้กับทุกท่านนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรับชมช่อง Ken Bluesman ในช่วงคอมซ่อมได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ คอมซ่อมได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ